สวัสดีค่ะทุกคนเรนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับศิลปะแห่งดาบที่เรียกว่าเคนโดค่ะ หลายคนนะคะอาจจะคิดว่าเคนโดเป็นแค่การฟันดาบไม้ไผ่ใส่คู่ต่อสู้ แต่จริงแล้วมันมีความหมายมากกว่านั้นเยอะมากค่ะ เคนโดนะคะคือวิถีแห่งการฝึกจิตใจ สมาธิและวินัย ทุกจังหวะของการตีและการเคลื่อนไหวนะคะ สอนให้เราเข้าใจตัวเอง รู้จักควบคุมอารมณ์ และเคารพคู่ต่อสู้เหมือนกับนักรบซามูไรค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็เลยจะพาทุกคนนะคะ ไปเจาะลึกตั้งแต่ประวัติศาสตร์ จนถึงปรัชญาที่ลึกซึ้งของวิถีแห่งดาบกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย เริ่มต้นจากยุคซามูไรนะคะ เคนโดมีรากฐานมาจากเคนจุสึหรือวิชาดาบ ซึ่งซามูไรนะคะใช้จริงในสนามรบตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบหก ในสมัยนั้นนะคะ แต่ละสำนักดาบมีเทคนิคและปรัชญาเฉพาะตัว เช่น คาโตริชินโตริว และยากิวชินคาเงะริว การฝึกนะคะไม่ใช่แค่ตีแรง แต่ต้องเรียนรู้จังหวะและอ่านใจคู่ต่อสู้ให้แม่นยำค่ะ การฝึกดาบนะคะจึงเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ของนักรบเลยค่ะเมื่อเข้าสู่ยุคเอโดะนะคะ ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ญี่ปุ่นนะคะ เริ่มเข้าสู่สันติภาพการต่อสู้จริงๆลดลงค่ะ การฝึกดาบนะคะ จึงปรับเปลี่ยนเป็นศิลปะการฝึกจิตใจ นักเรียนนะคะ เริ่มใช้ชินไนหรือดาบไม้ไผ่ และสวมชุดเกราะเพื่อฝึกซ้อมโดยไม่ทำร้ายกัน จุดนี้นะคะทำให้เคนโดกลายเป็นวิถีฝึกวินัย และการควบคุมอารมณ์ รวมไปถึงมารยาทของนักรบ ทุกครั้งที่ตีหรือการเคลื่อนไหวผู้ฝึกจะเรียนรู้การมีสมาธิและความอดทนค่ะต่อมาในยุคเมจินะคะ ญี่ปุ่นเริ่มเปิดรับวัฒนธรรมตะวันตกมากขึ้น เคนโดจึงเกือบถูกลืมไป แต่ก็ได้รับการปรับนะคะให้กลายเป็นศิลปะและวิชาการศึกษา มีการพัฒนาอุปกรณ์และกติกาใหม่เพื่อให้นักเรียนนะคะ สามารถฝึกได้อย่างปลอดภัย และช่วงนี้เองนะคะที่เคนโดเริ่มให้ความสำคัญกับการฝึกจิตใจและร่างกายควบคู่กันไปมากขึ้นค่ะ หลังสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ เคนโดถูกห้ามใช้ชั่วคราว เพราะมองว่าเป็นการฝึกทางทหารค่ะ แต่ต่อมานะคะก็ถูกฟื้นฟูใหม่ในฐานะกีฬาและศิลปะแห่งการฝึกวินัยค่ะ ทำให้เคนโดนะคะแพร่หลายไปทั่วโลก ปัจจุบันนะคะมีการแข่งขันทั้งระดับชาติและระดับนานาชาติค่ะ นอกจากนี้เคนโดนะคะยังคงเป็นวิธีฝึกสมาธิ ความอดทน และมารยาทแบบซามูไรค่ะ ประวัติศาสตร์ของเคนโดนะคะ สอนให้เรารู้ว่านี่ไม่ใช่แค่ศิลปะการต่อสู้ แต่เป็นการฝึกจิตใจ วินัย และการเรียนรู้ตัวเองเหมือนนักรบซามูไรในอดีตจริงๆ ทุกครั้งที่เรายกดาบขึ้นนะคะ เราไม่ได้ตีเพื่อแค่เอาชนะผู้ต่อสู้ แต่ยังตีเพื่อฝึกจิตใจให้เข้มแข็งและสงบค่ะ เมื่อเราเข้าใจประวัติของเคนโดแล้วนะคะ เรามาดูเครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ที่ใช้ในเคนโดกันบ้างดีกว่าค่ะ เริ่มจากชินไนหรือดาบไม้ไผ่ ซึ่งใช้แทนดาบจริง เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยฝึกทั้งความแม่นยำ ความเร็ว และสมาธิ ทุกครั้งที่ยกและฟันดาบนะคะ ต้องใช้จังหวะและความตั้งใจอย่างเต็มที่ค่ะ ต่อมาคือโบกุหรือเกราะป้องกัน เกราะป้องกันนะคะ ประกอบไปด้วยชิ้นส่วนสำคัญหลายชิ้นนั่นก็คือ เมงหรือหน้ากากที่ป้องกันศีรษะและใบหน้า ช่วยให้เราฝึกตีได้อย่างมั่นใจโดยไม่ต้องกลัวบาดเจ็บ โคเทะถุงมือหนาป้องกันมือ เป็นถุงมือที่ทำให้การจับและการฟันดาบแม่นยำมากขึ้น โดแผ่นป้องกันลำตัว สิ่งนี้นะคะจะเพิ่มความปลอดภัยเวลาเจอแรงฟันจากคู่ต่อสู้ค่ะ ทาเระผ้าป้องกันเอวและสะโพก เป็นสิ่งที่สอนให้ผู้ฝึกเคารพร่างกายตัวเองและคู่ต่อสู้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีฮากามะกางเกงพีทรงกว้าง ช่วยให้ผู้ฝึกนะคะเคลื่อนไหวได้คล่องตัวและยังสื่อถึงความสง่างามและวินัยของนักรบอีกด้วยค่ะ และเคกุงิเสื้อฝึกสีเข้ม สะท้อนถึงความจริงจังและความเคารพต่อการฝึกค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะไม่ใช่แค่เครื่องมือหรือชุดแต่งกาย แต่มีความหมายเชิงปรัชญาซ่อนอยู่ค่ะ นั่นก็คือชินไนสอนให้ฝึกโดยไม่ทำร้ายคู่ต่อสู้ เกราะป้องกันสอนให้ป้องกันตัวเองด้วยความเคารพค่ะ ฮากามะนะคะแสดงถึงระเบียบวินัย และความสง่างามของนักรบค่ะ ขั้นตอนการฝึกพื้นฐานของเคนโดนะคะ มีหลายท่าทางเลยค่ะ เราไปดูขั้นตอนแรกกันเลย เริ่มจากชิเซ หรือท่าทางตรง ผู้ฝึกนะคะจะต้องยืนอย่างสง่างาม ให้สะท้อนถึงความมั่นคง และความพร้อมที่จะเคลื่อนไหวค่ะ ทุกครั้งที่ยืนนะคะ เราไม่ได้ยืนเฉยๆ แต่เรานะคะกำลังเตรียมจิตใจและร่างกายให้พร้อมกับทุกสถานการณ์ค่ะ ต่อมานะคะคือชิโฮโคมุริหรือท่าตั้งรับศัตรูสี่ทิศทาง ฝึกให้เรานะคะเข้าใจทิศทางและพื้นที่รอบตัวทำให้เรานะคะสามารถตอบสนองต่อคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำค่ะ อีกสิ่งนะคะที่สำคัญนั่นคือ คีไอ หรือเสียงตะโกน เสียงตะโกนนะคะเป็นการส่งพลังใจทั้งให้ตัวเองและคู่ต่อสู้ ช่วยเสริมสมาธิและเพิ่มความมั่นใจ ทุกเสียงตะโกนนะคะเป็นเหมือนสัญญาณของจิตใจที่มั่นคงค่ะ จากนั้นนะคะก็จะฝึกเมนโคเทะแล้วก็โด หรือการตีเป้าหลักสามจุด เมนนะคะก็คือหัวโคเทะคือมือและโดคือลำตัว เพื่อพัฒนาความแม่นยำและการตีให้ตรงจุดค่ะ ไม่ใช่แค่ตีให้โดนะคะ แต่ต้องเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องด้วยไทอิโด การก้าวเดินหมุนตัวและรักษาสมดุล จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจนะคะ เคลื่อนที่ไปพร้อมกันค่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่สำคัญเลยนั่นก็คือมารยาทค่ะเป็นการโค้งก่อนและหลังฝึกไม่ใช่แค่ท่าทาง แต่เป็นการแสดงความเคารพทั้งตัวเองและคู่ต่อสู้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ไคไคและเฮไคพิธีเปิดและปิด สอนให้ผู้ฝึกนะคะมีสมาธิความเป็นระเบียบ ไม่ใช่แค่เริ่มและจบจากการฝึก แต่เป็นการสอนนะคะให้เรามีวินัยและโฟกัสกับทุกขั้นตอนค่ะ ทุกขั้นตอนนี้นะคะ เชื่อมโยงกันเพื่อสร้างทั้งความเข้มแข็งของร่างกายและความนิ่งของจิตใจ การฝึกเคนโดนะคะ จึงไม่ใช่แค่การตีดาบ แต่คือการฝึกสมาธิ ความอดทน และการควบคุมตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ การแข่งขันเคนโดนะคะไม่ได้วัดแค่ความแรงหรือการโจมตีให้โดน แต่ต้องใช้สมาธิจิตใจและมารยาทควบคู่ไปด้วยค่ะ การแข่งขันแบบตัวต่อตัวนะคะ จะจัดขึ้นบนสนามสี่เหลี่ยม ผู้แข่งขันนะคะจะต้องตีไปยังเป้าหมายที่กำหนดนั่นก็คือเมงหัวหรือการตีที่ศีรษะ โคเทะมือหรือการตีที่มือ โดลำตัวหรือการตีลำตัว ซึคิคอ หรือการตีที่คอ แต่จะอนุญาตแค่เฉพาะผู้มีประสบการณ์สูงค่ะ นอกจากนี้นะคะต้องใช้คีไอหรือเสียงตะโกน ประกอบกับท่าทางที่ถูกต้อง เพื่อแสดงความตั้งใจและสมาธิ การแข่งขันนะคะใช้ระบบ สองในสาม คะแนน ใครนะคะทำคะแนนได้ถึง สอง แต้มก่อนจะถือว่าเป็นฝ่ายชนะค่ะ การตัดสินนะคะไม่ได้ดูแค่การโดนเป้า แต่ประเมินทั้งความแม่นยำ ท่าทางสมาธิ และความเคารพต่อผู้ต่อสู้ค่ะ ในโลกของเคนโดนะคะมีนักรบและนักกีฬาที่กลายเป็นตำนาน ซึ่งแต่ละคนนะคะได้ทิ้งร่องรอยไว้ในประวัติศาสตร์และในวงการกีฬาสมัยใหม่ค่ะ เราไปทำความรู้จักกับพวกเขากันเลย หนึ่ง มิยาโมโตะ มุซาชิ ตำนานนักดาบที่มีชื่อเสียงระดับโลก เขานะคะเคยชนะการประลองกว่า หกสิบ ครั้งโดยไม่เคยแพ้ จุดเด่นของเขานะคะคือการใช้สไตล์นิโตริว นิเทนอิชิริว หรือการใช้ดาบสองเล่มพร้อมกัน ซึ่งจะแตกต่างจากนักดาบทั่วไป นอกจากนี้มุซาชินะคะยังเป็นผู้แต่งคัมภีร์ห้าห่วงโกริโนโช ซึ่งจะอธิบายทั้งปรัชญา การต่อสู้และการใช้ชีวิต คัมภีร์นี้นะคะไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำราดาบ แต่เป็นคู่มือสำหรับการบริหารจิตใจ และกลยุทธ์ที่คนทั่วโลกศึกษาค่ะ สอง นากายามะ ฮาคุโด ปรมาจารย์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งเคนโดสมัยใหม่ เขานะคะมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเคนโดจากวิชาดาบดั้งเดิม ให้กลายเป็นการฝึกจิตใจและกีฬา นากายามะนะคะยังได้รับตำแหน่งเมนเคียวไคเดนจากหลายสำนักดาบ และมีส่วนร่วมสำคัญนะคะในการจัดระบบการฝึก การออกแบบกติกา และทำให้เคนโดนะคะเป็นที่ยอมรับระดับชาติค่ะ ปัจจุบันนะคะเคนโดได้พัฒนาไกลเกินกว่าประเทศญี่ปุ่น และมีการจัดแข่งขันระดับนานาชาติ นักกีฬาที่มีชื่อเสียงนะคะ เช่น นาโอกิ เอกะ แชมป์เคนโดแห่งประเทศญี่ปุ่นในปี สองพันหนึ่ง และเป็นที่รู้จักจากปรัชญาในการฝึกเคนโดค่ะ ซูซูมุ ทาคานาเบะ แชมป์เคนโดแห่งประเทศญี่ปุ่น สอง สมัยในปี สองพันสิบ และ สองพันสิบเอ็ด เรียวอิจิ อิจิมุระ นักกีฬาเคนโดที่คว้าตำแหน่งแชมป์หลายครั้ง โดยเฉพาะในปี สองพันหก สองพันเก้า และ สองพันสิบสาม ค่ะ เรื่องราวของนักดาบเหล่านี้นะคะ ไม่เพียงแค่แสดงถึงความสามารถ แต่สอนให้เห็นว่าการฝึกดาบคือการฝึกใจ ทุกการเคลื่อนไหวนะคะ คือการรวมพลังของร่างกาย จิตใจ และดาบให้เป็นหนึ่งเดียวค่ะ และยังเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้นักดาบรุ่นใหม่เดินตามวิถีแห่งดาบต่อไปค่ะ เคนโดนะคะไม่ได้สอนแค่การตีให้โดน แต่สอนให้เรานะคะเป็นนักรบที่มีคุณธรรม หลักสำคัญนะคะก็คือเคนชินอิชินหรือดาบกับใจเป็นหนึ่งเดียวค่ะ ทุกครั้งที่เรายกชินไนขึ้นนะคะ หมายถึงการพร้อมที่จะต่อสู้กับความกลัว และฝึกเคนโดนะคะ เพื่อสร้างความกล้า ความสงบ และความเคารพค่ะ เป้าหมายสูงสุดของเคนโดนะคะ จึงไม่ใช่แค่เอาชนะคู่ต่อสู้ แต่เป็นการเอาชนะใจตัวเองค่ะ เคนโดนะคะ จึงเป็นทั้งศิลปะการต่อสู้ และการฝึกจิตใจแบบนักรบซามูไรค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฮัลโหล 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 สอง ฮากายามะค่ะ นากายามะ ปรัชญาของเคนโด อุปกรณ์ที่ใช้ในเคนโดกันบ้างดีกว่าค่ะ บ้างดีกว่าค่ะ บ้างดีกว่าค่ะ ก็แค่นี้เองโดนะคะ จึงเป็นทั้งทักษะการต่อสู้และจิตใจ และการฝึก